ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
มาถึงช่วงเวลาของการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เรียนรู้ เรายังได้สืบสานกันด้วยนะคะ และผู้นำการเรียนรู้เรื่องราวของภาษาไทยต้องยกให้คุณครูเปิ้ลค่ะ สวัสดีค่ะครูขา
สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาพร้อมกับหนังสือที่น่าอ่านอีกแล้ว ไม่รู้ว่าโตโตจังน้องๆได้ไปอ่านกันหรือยังนะ
ค่ะ
นี่ครูเปิ้ลก็เปลี่ยนแนวไปเนาะ ตอนแรกเราก็เล่านิทานพื้นบ้านกันอยู่สนุกสนานมาก ดูมีแบบว่าอภินิหารนู่นนี่นั่นจระเข้อะไรนะคะ
<chuckles> อือ
อ่ะ เปลี่ยนแนวมาเป็นวรรณกรรมเยาวชน ซึ่งแบบต้นฉบับเป็นภาษาอื่นดูบ้าง
ค่ะ
วัตถุประสงค์อยากให้น้องๆอ่านหนังสืออันเนี้ยครูเปิ้ลอยากย้ำมากๆเลยนะ ไม่ว่าน้องจะอ่านมันใน iPad หรือจะอ่านเป็นเล่ม หรือจะอ่านที่ใดๆก็ตามค่ะ อยากให้รักการอ่าน เหมือนที่พี่นิตากับครูเปิ้ลน่ะ เติบโตมาเพราะว่าเรารักการอ่าน ทุกวันนี้ก็อ่านหนังสือเต็มบ้าน
ค่ะ
ตัดใจทิ้งไม่ได้เลยทีเดียว เล่มนี้ก็ดี
<laughs>
เล่มนั้นก็ตายแล้วจะทิ้งได้ยังไงอะไรเงี้ย นี่ก็คือกองดองเนาะ
ค่ะ
เต็มบ้านไปหมด
ใช่ <chuckles> เอามาหนุนหัวด้วย <laughs>
ใช่ เล่มไหนชอบพกไปทุกที่จริงๆ วางไว้ใกล้ๆมือ
<chuckles>
อ่ะ ให้อุ่นใจว่า อ่ะ เดี๋ยวถ้าว่างจะหยิบมาอ่าน นี่เป็นอย่างนี้จริงๆ ไปเที่ยวไปไหนไปไหนก็พกไปอยู่ในกระเป๋านะคะถ้าว่างจะได้อ่านอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่รู้ว่างเมื่อไหร่ก่อน
อืม <chuckles>
เนาะ แต่อย่างน้อยเนี่ยจะมาจัดรายการกับพี่นิตากับน้องๆเนี่ย แน่นอนต้องอ่านก่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่อ่านไม่ได้ มีเรื่องราวมากมายที่เราไม่รู้ บางทีบางอย่างก็เรียนรู้ไปพร้อมกับน้องๆเหมือนกันนะครูเปิ้ลก็ต้องอ่านเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ่านแล้วมาเล่าให้น้องๆฟัง เพื่อที่จะปลูกฝังให้น้องๆรักการอ่านนะคะ อย่างวันนี้ก็เอาวรรณกรรมมาอีกเรื่องนึงละ เรื่องนี้เนี่ยคิดว่าน้องๆหลายคนน่าจะเคยอ่าน เจ้าชายน้อย
นิทานเป็นละครเวทีเป็นภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ใช่ น้องๆอาจจะแบบดูในมุมนั้นเนาะ
ค่ะ
The Little Prince นั่นเองในชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าเจ้าชายน้อยค่ะ เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่มีคนอ่านมากที่สุดในโลกเล่มหนึ่งเลย น้องๆเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็แปลเป็นภาษาต่างๆมากกว่า 260 ภาษาค่ะ
เยี่ยม
วลีของเจ้าชายน้อยเนี่ยบอกไว้ว่าไง นี่คือความลับของฉัน มันเป็นเรื่องธรรมดามาก เราจะเห็นอะไรได้ก็ด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตา
ค่ะ
อ๋อ ต้องใช้ใจสัมผัส
จริง
นี่เป็นประโยคเด็ดจากเล่มนี้เลย เรื่องราวของเจ้าชายน้อยค่ะ เล่าถึงการเดินทางของเจ้าชายจากดาวดวงหนึ่ง ซึ่งเกิดเข้าใจผิดกับดอกกุหลาบผู้หญิงจองหอง หน้าปกหลายๆเล่มมีกุหลาบนะเวอร์ชันเก่าอะเวอร์ชันปัจจุบันที่เรารู้จักก็จะเป็นเจ้าชายน้อยแบบหัวเหลืองๆอะ <laughs> เขาบอกว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยการเดินทางของเจ้าชายน้อยจากดาวดวงหนึ่งซึ่งเกิดเข้าใจผิดกับดอกกุหลาบผู้หญิงจองหองดอกกุหลาบเพียงดอกเดียวที่เขาเป็นเจ้าของบนดาวดวงเล็กๆเจ้าชายน้อยจึงหนีมาพร้อมการอพยพของนกป่าแล้วก็ได้แวะไปตามดวงดาวต่างๆพบผู้ใหญ่ที่มีความคิดประหลาดเกินความเข้าใจของเขาแต่ขณะเดียวกันเขาก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากการสนทนากับบุคคลเหล่านั้นและในที่สุดเจ้าชายน้อยก็ลงมายังโลกมนุษย์ณจุดที่เครื่องบินลำหนึ่งตกเขาก็ได้พบนักบินและเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้นักบินฟังพร้อมกับความเป็นเพื่อนที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นแต่ในอีกแง่หนึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะพูดถึงความลับอันสำคัญของการเป็นมนุษย์ค่ะความลับที่นักบินพยายามค้นหาจากเรื่องเล่าของเจ้าชายน้อยและในที่สุดเขาก็ค้นพบความสำคัญความงดงามและความเศร้าของชีวิตนะคะแก่นเรื่องของเจ้าชายน้อยเนี่ยก็คือการมองให้เห็นสิ่งที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเหมือนประโยคที่ครูเปิ้ลโปรยไว้เมื่อสักครู่ไงว่าเราจะเห็นอะไรได้ก็ด้วยหัวใจเท่านั้น
ค่ะ
สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตานี่คือแก่นของเรื่องนะคะแล้วก็ผู้เขียนนะก็เน้นย้ำเรื่องนี้หลายครั้งเล่าถึงสมัยเด็กเมื่อวาดรูปช้างในท้องงูให้ผู้ใหญ่ดูแต่ผู้ใหญ่คิดว่าเป็นหมวก
อืม
เพราะมองไม่เห็นถึงข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะขณะที่รูปเดียวกันนั้นเนี่ยก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งระหว่างเจ้าชายน้อยกับนักบินนั่นเองนะคะประเด็นนี้ก็ถูกย้ำแล้วย้ำอีกหลายครั้งเมื่อทั้งคู่คุยกันเรื่องบ่อน้ำในทะเลทรายเรื่องความผูกพันระหว่างเพื่อนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายน้อยและดอกกุหลาบเรื่องบ้านที่ซุกซ่อนหีบสมบัติไว้ใต้ดินเรื่องนักดาราศาสตร์ผู้ค้นพบดวงดาวของเจ้าชายน้อยและตอนที่เจ้าชายน้อยกลับไปสู่ดวงดาวที่มองไม่เห็นท่ามกลางหมู่ดาวนับล้านดวงค่ะก็เป็นเรื่องราวของเจ้าชายน้อยที่แบบว่าออกเดินทางเนาะจากดาวของเขามานะคะแล้วก็มาเจอกับนักบินเจ้าชายน้อยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของเด็กอะที่เปิดใจกว้างพร้อมที่จะเรียนรู้โลกด้วยการตั้งคำถามและหาคำตอบค่ะเพราะว่าเขาออกเดินทางสำรวจดวงดาวต่างๆเลยนะก็ถือว่ามีความกล้ามากเจ้าชายน้อยเนี่ยไปในที่ที่ไม่เคยไปมีความกล้าหาญเนาะกล้าที่จะสำรวจดวงดาวสนทนากับผู้คนแล้วก็พยายามเข้าใจในสิ่งที่แต่ละคนคิดค่ะขณะเดียวกันก็เดินทางไปสำรวจจิตใจตัวเองด้วยจนค้นพบความลับของทั้งจักรวาลแล้วก็ตนเองเป็นความลับอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เขาตัดสินใจกลับไปหาดอกกุหลาบอีกครั้งหนึ่งค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสำรวจโลกภายนอกไม่เพียงพอเนาะมันคือการเข้าใจตัวเองเราจะต้องแบบสำรวจโลกภายในของตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ดีจัง ค่ะ
นะคะภาพประกอบที่ปรากฏอยู่ในเรื่องอันเนี้ยก็เป็นภาพที่สื่อถึงความเป็นตัวเจ้าชายน้อยอย่างที่ครูเปิ้ลบอกถ้าใครเคยเห็นเนาะหน้าปกอะนะคะเจ้าชายน้อยเหมือนยืนอยู่บนดาวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หัวเจ้าชายน้อยก็จะเหลืองๆนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาบอกว่าภาพวาดเนี่ยตอกย้ำแก่นของเรื่องก็คือสิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตา นักบินเลิกวาดภาพตั้งแต่อายุ6ขวบ เพราะผู้ใหญ่ไม่เข้าใจภาพวาดของเขาที่บอกงาช้างอะนะคะ มองเห็นเป็นหมวก
ค่ะ
แต่เจ้าชายน้อยเข้าใจ และความเป็นเพื่อนก็เริ่มตรงเนี้ยนะคะ การพบกันกลางทะเลทรายที่เวิ้งว้างร้างไร้ผู้คนจึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความโดดเดี่ยวในใจของทั้งคู่ ความรู้สึกที่ว่าไม่มีเพื่อน และปราศจากคนเข้าใจ และการค้นพบบ่อน้ำกลางทะเลทรายก็คือความชุ่มฉ่ำใจของการมีเพื่อนที่เข้าใจกันนั่นเอง
ดีจัง
นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ผู้แต่งเนี่ยก็คืออังตวนเดอแซงเต็กซูเปรี ครูเปิ้ลอ่านชื่อเขาถูกไหม เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ มีอาชีพเป็นนักบินค่ะ งานส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับนักบินนะ ก็จะมีเจ้าชายน้อยนี่แหละ เขาบอกว่าซูเปรีเนี่ยเขียนเรื่องเจ้าชายน้อยระหว่างสงครามโลกครั้งที่2 หลังจากเยอรมันได้ชัยชนะเหนือฝรั่งเศสค่ะ เขาถูกบังคับให้นำเครื่องลงจอดที่นิวยอร์ก และระหว่างนั้นเขาก็หวนคิดถึงวัยเด็ก ความสัมพันธ์ในชีวิตครอบครัวและความสงบสุขของโลกในภาวะที่ไร้สงคราม เขาก็เลยแต่งเรื่องเจ้าชายน้อยขึ้นมาค่ะ เพื่อกระตุ้นให้คนคิดถึงความงดงามของความรัก ความผูกพัน นี่ไงถึงมีเรื่องราวที่ทำให้เจ้าชายน้อยมาเจอกับนักบินนั่นเอง
ค่ะสวยงาม
เนี่ยเขาบอกว่าการตายของซูเปรีเนี่ยก็เป็นปริศนาเหมือนกับการจากไปของเจ้าชายน้อยเนาะ หลังจากเจ้าชายน้อยตีพิมพ์ได้ปีเดียว เขาก็ขับเครื่องบินหายไป แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลยค่ะ ก็เหมือนกับเจ้าชายน้อยที่จากไปนั่นเอง
จริง
นะคะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะผ่านตาไม่เวอร์ชันใดก็เวอร์ชันหนึ่งน่ะค่ะ
ใช่เนาะก็ลองดูนะคะ อย่างน้อยก็ขอให้จำให้ได้ เจ้าชายน้อยบอกเสมอว่าเราจะเห็นอะไรได้ก็ด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นได้ด้วยตาค่ะ
อืม ค่ะ ดีงามจังเลย
ดีจังเลยใช่
อยากเอากลับมาอ่านซ้ำเลยค่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่อะหนังสือเหล่าเนี้ยเราก็จะเคยผ่านหูผ่านตาแล้วเราก็อ่านจนลืมไปแล้วบางทีเนาะ
จริง
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะอ่านอีกนะคะ
ใครมีก็มาแบ่งปันนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เคยอ่านแล้วก็ส่งต่อให้ลูกได้นะ
ใช่ เดี๋ยวมีอีกหลายเล่มเลยเนาะ เดี๋ยวไว้เทปอื่นๆบ้างนะคะ
ค่ะ
สลับกันไป
ได้ค่ะ วันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมมาอีกแล้วนะคะ พี่นิตาได้ดูเจ้าชายน้อยหลากหลายมากนะคะ เป็นละครเวทีก็มีค่ะ เป็นภาพยนตร์ก็มีมาแล้วนะคะ ล่าสุดก็เพิ่งมีไปเป็นงานศิลปะที่เกี่ยวกับเจ้าชายน้อย ใครมีโอกาสก็ไปเจอกันได้
ใช่ ได้เลย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูเปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล